อากาศปีนี้ปรวนแปรมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลานิญาเอนิโย แต่ถ้าลานิญาผมคิดแล้วว่าทุเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะออกดอกดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราทำด้วยประสบการณ์แล้วนะครับ เราทำด้วยทฤษฎีหลักการแล้วนะครับ มาคราวนี้มาปีนี้ และช่วงเดือนนี้เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราคงที่จะต้องมาใช้ประสบการณ์การลงมือทำบ้างแล้วนะครับ ครับปีนี้นะครับเราควรที่จะต้องมาใช้ประสบการณ์ล้วนๆจริงๆแล้วนะฮะเริ่มแรกก็คงจะมีทำการกักโศกก่อนนะครับ แล้วก็ควรที่จะมา ฉีดปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองและธาตุเสริม นะครับ ปุ๋ยที่ฉีดธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมก็จะมีเกรดกรีน นะฮะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพของปุ๋ย แล้วก็จะมี สิบ ห้าสอง สิบเจ็ด นะครับ โบลแคล แมกกาซิง ทิฟฟิก แมงกานีส ไบกรีน เราควรจะฉีดแบบนี้นะครับฉีดทุก ทุกห้าวันนะฮะทุกห้าวันฉีดห้าวันเว้นห้าวันนะครับ เราแค่จะฉีดในช่วงของระยะสั้นๆนะครับทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้สะสม อาหารไปเรื่อยๆนะครับฉีดพ่นทางใบนะจนกว่าทุเรียนของเราจะพัฒนาเป็นตาดอกนะครับ ถามพี่ต่ายนะครับว่าตอนนี้พี่ต่ายได้กักน้ำหรือควบคุมปริมาณการให้น้ำไปห้าวันแล้วนะครับ
คืองวดที่แล้วอ่ะ ที่เราลดต้นมีดอกอ่ะ เราลดวันที่สิบแปด ลดวันที่สิบแปดแต่ต้นใหญ่ที่ยังไม่ออกดอกเนี่ย เราไม่ได้เปิดน้ำเราปิดหัว อ่า แต่ถามว่าเขาได้น้ำไหมเขาได้น้ำจากต้นข้างเคียง ต้นข้างเคียงคือต้นเนี้ย อ่าเขามีดอกเราลดน้ำสี่สิบนาที ลดน้ำสี่สิบนาทีน้ำมันก็จะออกเหวี่ยงออกมาถึงชายพุ่มนะ เนี่ยจะเหวี่ยงออกมาถึงปลายพุ่มปั๊บน้ำมันก็ไหลมา เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยังชื้นอยู่เนี่ยทั้งๆที่งวดที่แล้วเราไม่ได้ลดน้ำนะนี่
ครับ
เนี่ยถามว่าตรงเนี้ยเนี่ยมันยังชื้นอยู่เนี่ย มันยังชื้นอยู่
ครับ
ทั้งๆที่งวดที่แล้ววันที่สิบแปดเราไม่ได้ลดน้ำนะ
ครับ
เนี่ยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเอางี้ได้ไหมพี่ต่าย
เออ
เราก็ให้น้ำวงแคบหน่อยเพื่อการน้ำหลาก
เออ เอออย่างที่บอกว่ายังไงยังไงใบก็ไม่เหลืองยังไงมันก็ไม่โศก
ไม่ให้มันมาเข้าต้นใหญ่ ครับ แต่เราเราไม่ให้ต้น แต่เราไม่เปิดน้ำต้นที่เรากักโศกไว้ แต่น้ำอีกต้นนี้ที่เราให้มันไหลมา
เออ
อันนี้คือปัญหาของภายในสวน การบริหารจัดการภายในสวนของเราเนาะเดี๋ยวเราก็หลีน้ำ
อืม
ให้หลีน้ำคือให้วงแคบจะให้น้ำหลากมาน้อยๆแต่แต่ผมว่าอันนี้พี่อดไปสามวันไหม
ไหน
เนี่ยต้นที่มีดอกอ่ะ
ต้นที่มีดอกลดสิบแปดนะสิบเก้ายี่สิบนี่ถือว่าสองวัน
เว้นสองวัน
เนี่ยสองวันวันนี้เราลดไปเมื่อสิบแปด
ครับ เว้นเว้นสองวันวันนี้เว้นวันที่สองแล้วแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่จะให้น้ำ
อ่ะวันนี้ ใช่
เว้นอีกวันหนึ่งลองดู
อืม
ลองดูเว้นอีกวันหนึ่ง
เว้นอะเว้นได้แต่ว่าคนลดไม่อยู่
พี่ เอางี้
วันที่ยี่สิบสองอ่ะ
พี่ก็ลดปกติแล้วกันให้ลดนาทีลงมา
อ่ะ
พี่เคยให้สี่สิบใช่ไหม
ใช่
พี่ลดนาทีเหลือมาเหลือยี่สิบ
อ่ะ
เราลดนาทีเพื่อเหลือยี่สิบประมาณต้นที่เราจะกักโศกไว้
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเรากักโศกเยอะหรือนานๆโดยที่ไม่มีน้ำเลยเนี่ย แต่ของพี่ต่ายอ่ะผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่าพี่ต่ายเป๊ะ การฉีดยาและการใส่ปุ๋ยถือถือว่าเป๊ะ แต่ดอกอ่ะมันมีฟอร์มตามาแล้วแต่การพัฒนาที่จะเป็นดอกระยะไข่ปลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้า
อืม
อ่าแต่ช้า และปีนี้ผมว่าเชื่อได้เลยทุเรียนขาดช่วง ผมดูนะดูหลายข่าวหรือดูหลายคลิปหลายอาจารย์หรือหลายเพจเนี่ย ตาดจันระยองเนี่ยว่าทุเรียนเนี่ยยังไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อ๋อใช่
ที่ออกไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่ามันปัญหาที่กระทบแบบเนี้ยมันไม่ใช่สวนพี่ตายคนเดียวหลายหลายสวนที่เกิดปัญหานี้
อืม
สังเกตได้ทุเรียนจะออกเป็นหย่อมหย่อมหย่อม แต่ถ้าสวนไหนเตรียมตัวไม้ไม่ดี โอ้โหอันนี้ แทบแทบร้องไห้นะพี่ แล้วก็ใครกักโศกหรือคุมน้ำนานๆไปใบเหลืองใบแห้งใบหมดอายุเร็ว เผลอดอกก็ไม่ออกด้วยนะต้นก็จะโทรมด้วยปัญหาก็จะเกิดอีก มันเหมือนปีห้าเก้า ที่เข้าหกศูนย์ที่เรียนแพงแพงครั้งแรกเลยแพงสุดๆเลยอ่ะ
อืม
เหมือนปีนั้นเลยอ่ะ อยู่ในช่วงอากาศของเอเนโยเหมือนกันที่มีมีความร้อนมีความแรงมาก แล้วหนาวไม่มีอ่ะพี่ปีนี้ ครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้นะครับกับสาระที่สำคัญเป็นสาระที่จำเป็นแล้วก็เร่งด่วนสำหรับชาวสวนเกษตรกรสวนทุเรียนนะครับ ครับทุเรียนนะครับที่ ทำสารไปแล้วยังไม่ออกดอกหรือออกดอกแล้วยังยังไม่พอต้น นะครับเราจะมีวิธีแก้ไขเราควรที่จะทำอย่างไร วันนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีและแนะนำ การทำทุเรียนที่ให้ออกดอกนะครับดอกออกมายังไม่ครบทุกต้นนะครับเราควรที่จะต้องทำการสะสมอาหารกันต่อไปนะครับแล้วสูตรปุ๋ยที่ผมจะแนะนำให้ฉีดพ่นภายในทรงพุ่มนะครับจะมีสูตร สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด โบลแคล แมกกาซิงนะครับลิฟิก แมงกานีสนะครับเราฉีดไป ที่ภายในทรงพุ่มทั่วทั้งกิ่งเลยนะครับฉีดแบบว่าให้ชุ่มให้ฉ่ำเลยนะฮะฉีดอาบกิ่งไปเลยนะครับ เนี่ยเราสะสมแบบนี้ฉีดไปแบบนี้จนป่าต้นทุเรียนของเราจะฟอร์มตาดอกที่อยู่ในระยะไข่ปลาจนถึงระยะ ตาปูนะครับ ครับวันนี้แหละครับเราก็มาเช็คดูความพร้อมหรือ ความเรียบร้อยของต้นทุเรียนที่เรากักโศกไว้นะครับนี่นะครับ มีการควบคุมน้ำเว้นใบได้หกวัน คือวันนี้ด้วยนะครับเรามาการกักน้ำหรือการคุมน้ำหรือไม่ให้น้ำนะครับ วันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะครับ นี่ฮะสภาพใบก็ยังอยู่ในในสภาพนี้นะถึงจะมีใบกลางใบค่อนข้างที่จะมีสีสีออกเหลืองๆถือสีไม่สดแล้วนะฮะนี่คือการได้กักโศกไว้นะครับแต่ผลผลที่ออกมานะครับตาดอกยังยังไม่พัฒนานะฮะ เพราะนี่นะครับคือความยากนะครับความยากของการที่เราจะมาทำให้ทุเรียนติดดอกหรือติดผลนะครับทุกอาจารย์ทุกสูตรจะรวมตัวมาเป็นทำในสวนนี้สวนเดียวที่ตาย ตัวนี้ไงตัวนี้ที่ไม่โดนน้ำ
ไงนะ
ตัวนี้ไงที่ไม่โดนน้ำ
รวมมันก็สภาพมันก็ไม่มีตกนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างต้นเนี้ยถามว่ากักไหมเนี่ยปิดหัวกักอยู่
ครับแต่ต้นนี้
แต่เขาเขาจะได้น้ำจากต้นนี้
อันนี้สองต้น
เนี่ย
ต้นที่มีดอกแล้ว
อ่าเนี่ยเขาจะได้น้ำจากต้นนี้เนี่ย
ครับ
เออเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยรากเขาต้องมาถึงนี่
ใช่
เออเนี่ยรากเขาต้องมาถึงนี่เขาก็ยังได้กินบ้างแต่คือได้ไม่เต็มที่เหมือนที่
ครับ ได้ไปเต็มที่
เออเหมือนที่เล็กบอกคือ
เหมือนเรา ควบคุมน้ำไว้
เพราะว่าถ้าบางสวนน่ะเขาจะเปิดอ่อยประมาณสิบนาที
ครับ
ต้นที่เขากักกันนะ
ครับ
ถ้ามันกักหลายวันน่ะเขากลัวต้นจะโทรมเขากลัวต้นใบจะเหลืองเขากลัวมันจะถอดใบเขาจะโฉบน้ำประมาณสิบนาที
ใช่พรมน้ำไว้
อ่าผมน้ำ
พรมน้ำไว้
เพื่อไม่ให้มันไม่ให้มันน็อกอ่ะพูดง่ายๆเออ
ใช่
แต่ของเราเนี่ยสวนเนี่ยคือพื้นที่มันได้เนี่ยอย่างนู้นก็กักน่ะปิดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรามาดูต้นไหนที่ว่าไม่ได้รับอานิสงส์ของของน้ำเข้ามาบ้างอย่างต้นนี้น่าจะน้อยอยู่
เออ เออแต่ดูดินนี่เนี่ยเนี่ย
อ่าครับมันแค่ปลายๆเลยพี่
เออ ออกอย่างตัวเนี้ย ยังไม่เห็น
มันมีฟอร์มตาดอกทุกต้นเลยแต่ปัญหาที่ว่าตัวนี้มันสตันเหมือนอากาศมันบีบ แล้วมันมันไม่ออก มันไม่แทงออกมาเป็นระยะของไข่ปลา
เอ้ยมีหน่อยเนี่ย เนี่ย เนี่ยอะมีอยู่ปลายกิ่งหน่อยนึงเนี่ย
โอ้อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวแล้วพี่อันนั้นมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วอะ
เออ
เพราะมันอยู่ในระยะเม็ดหัวกระดุมแล้ว
เออ
รอโอกาสได้อะพัฒนา
เนี่ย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 อยู่เนี่ย โอ้โหวันวันอยู่ท่านี้มาขอมาเกี่ยวอันนี้หน่อยว่าไงแห้ง
ครับนี่ครับคือความทุกข์ใจแล้วก็ความเป็นกังวลใจของชาวสวนทุเรียนนะครับการได้ลงทุนลงแรงถือว่าเยอะนะฮะสำหรับการการทำสวนนะครับกว่าที่จะได้ดอกทุเรียนมานะครับครับเมื่อได้ดอกมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูแลมาบำรุงจะทำให้ดอก ทุเรียนของเรานั้นติดผลผลิตที่ ที่จะให้ได้มากและมากมากที่สุดเลยนะครับ
มาเพียบเลยอะ
ผมผมดอกเกียบทำไม
ตา พูดถึงว่าตาดอกอะมันจะอยู่รอบๆแขนงอะนะรอบๆตาแขนง เออเนี่ยเพียบเลยน่ะ
ครับนี่นะครับการเข้าสวนหรือการทำสวนทุเรียนนะครับไม่ว่าปีไหนๆนะครับเราถือว่าเป็นเป็นสูตรสำเร็จภายในปีนี้ก็ไม่ได้นะปีที่แล้วปีหกปีหกสี่ปีหกห้าเราอาจประสบความสำเร็จแบบสูตรนี้หรือทำแบบนี้แต่ใช่ว่า
แต่อย่างเนี้ย มองว่าเออมันพอต้น
ปีหกหกทับหกเจ็ดนะครับ นี่เราจะใช้สูตรเดียวกันได้เสมอไปไม่ได้นะฮะบางครั้งเราต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการประยุกต์ใช้ประยุกต์ใช้ภายในปีนี้เพราะปีนี้ค่อนข้างที่จะทำ ทำดอกยากยากมากนะครับแต่ส่วนไหนที่ที่ออกแล้วพอต้นแล้วเสมอต้นแล้วก็ถือว่าส่วนนั้น มีความพร้อมหรือถือว่ามีความโชคดีไปนะครับสำหรับปีปีหกหกนะที่เราจะมาทำดอกกันนะครับ น้ำหรือการควบคุมปริมาณของการให้น้ำกับต้นที่ไม่ออกหรือเรียกว่ากักโศกนะครับ อาจจะนะอาจจะอาจจะถึง สิบวัน นะครับอาจจะถึงสิบวันเลยนะครับแต่การอดน้ำแบบนี้หรือควบคุมการให้น้ำแบบนี้เราสังเกตได้นะครับบางต้นที่มีดอกเราก็จะให้น้ำ อย่างสม่ำเสมอคือให้สี่สิบนาทีหรือห้าสิบนาทีเว้นสองวันแต่เราอาจจะลดนาทีมาเหลือสิบนาทีหรือสิบห้านาทีบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ ต้น ต้นที่ยังมีความต่อดอกแต่ดอกยังไม่พัฒนาเราจะมาสร้างความเครียดให้เขาเพื่อที่ตาดอกได้พัฒนาออกมาอยู่ในระยะไข่ปลาแล้วเข้าสู่ระยะตาปูให้จนได้นะครับ ครับและการอดน้ำหรือการควบคุม การให้น้ำนะครับแต่ละสวนคงจะแตกต่างกันไปนะฮะสูตรนี้ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จเสมอไป และสิ่งที่ผมพูดณวันนี้และเวลานี้กับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือณสวนทุเรียนของสวนพี่ต่ายนะครับที่ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ครับบางครั้งสูตรสำเร็จแต่ละปีค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นปี หกหกทับหกเจ็ด นี่ ก็คงจะไปอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ นี่ครับพี่ต่ายเครียดมากเลยฮะอยู่นู่นนะ <laughs> ตอนนี้กำลังซีเรียสเครียดเลยนะดอกออกแล้วดอกยังยังไม่ครบทุกต้นนะครับออกดอกสวยสวย เขียวดีเหลือเกิน <laughs> นะฮะชีวิตยังเหลืออยู่เราคงจะต้องต่อสู้กัน
เออนะ อันนั้นมายังไม่
กันต่อไปนะฮะ
เลยนะเนี่ย
เราคงจะทำทุกวิถีทางนะครับ
ขนาดดอกดีดอกสมบูรณ์
สูตรไหนดีอาจารย์ไหนดีเพจไหนดีเราคงจะมารวบรวมกัน
ดอกเหลืองโคนเลยอะ
อยู่ในสวน นี้สวนเดียวคือสวนพี่ต่ายณวันนี้ณที่นี้และก็เวลานี้นะครับ
แล้วดอกสมบูรณ์เลยนะพี่เนี่ยดอกดีดอกสมบูรณ์
เนี่ย นี่ก็ลบกิ่งกันเนี่ย
ครับและสุดท้ายนี้ผมขอจบคลิป
แต่เขาออกฝั่งเนี้ยก่อน
เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรหรือสูตรไหนดีๆ ผมก็จะมา
ไม่ได้แล้ว
บอกเล่าแนะนำผ่านทางช่อง YouTube หรือสวนไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณพี่ต่ายนะครับ ที่ให้มาถ่ายทำภายในสวนนะครับ วันนี้ผมก็มาติดตามดู ดอก ทุเรียน ที่ว่ายังไม่พัฒนาครับ หรือต้องมีฟอร์มตาดอกแล้ว แต่ยังไม่พัฒนาออกมา เข้าสู่ในระยะไข่ปลาหรือตาปูนะครับ นะครับ ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำแล้วก็การชี้แนะการบอกเล่า และก็ได้อนุญาต ให้รูปสวยๆของพี่ต่ายของสวนนี่ลงคลิปด้วยนะครับ พี่ต่ายผมลงคลิปนะ เห็นหน้าพี่ต่ายด้วยนะ โอเคเปล่า โอ
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
น่ารักว่ะ
สู้ๆค่ะ
พี่ต่ายน่ารัก
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายนะครับ เดี๋ยวก่อนพี่ต่ายผมรูปพี่ต่ายลงคลิปด้วยนะ
ได้
ครับผมขอบคุณพี่ต่ายมากเลยครับ
สู้ตายเลยค่ะ เปิดไม่ถึงครึ่งสวนมั้ง